ว่าสิถ่าจักสองชั่วโมงแบตคือเบิด พี่น้องมาแล้วมาแล้ว อีแม่ อ่า จะจัดเตรียมสถานที่บ่นี่ ทางในเฮียนก็มี อีแม่ถามหาลูกเขยบ่แม่
ยังเดี๋ยวผมถาม
ถามเบิ่งติ
ไปล่างหำอยู่คุณแม่
เออเคยที่ยังไปเข้าห้องน้ำ
นั่น อืม
พอมือแรงเธอกัดชัดแจ้งนะแม่
<laughs> แม่ <laughs> อลังการแม่เอ๋ย
มันหนาวจริงๆยังตอนเจ็บเออ
อื มสิเซิงกันสอดแจ้งว่าซั่น
กระเทยอย่างพวกเราต้องเกิดมาเพื่อเชิงเกิดมาเพื่อคุยนะแม่
อืม <laughs> แม่ยังเข้าบ่ถึง
เชิงแล้วเราก็เชิงมัน
<laughs> กูอุกอ่างแต่สิเซิงเขาคืนนี่แหละ โอ๊ย ตายแล้ว อุ๊ย มีพวงมาหลอกมาลัยอะไรยังไงนี่น่ะ หือ
ให้ก็เล่นเกมมันนะ
อันนี้คืองบอำมาลาบ่นี่
จ้า
อุ๊ย หลายแสนเติบเด้อพี่น้อง
เออ
โอ๊ย มีฮอดใบพันกีบสองพัน
มันจะมีใบแสนใบหาที่ตัวใส่
เออ หลายพันกันอยู่แล้ว
อื ม เล่นเกมแบบใดเนาะ
ให้เขาดึงง่ายๆเอง
เออ เขาให้เขาดึงอยู่เทิงหั้น
เออใครใครโง่ใครดวงไม่ดีก็
<laughs> ได้พันกีบ <laughs>
อันนี้คือวัดดวงกันนะคะ
อ๋อ เด้น่ะสิดึงอันส้นทางเทิงพี่น้อง
มาดึงนะคุณแม่ทำเยอะอยู่นี่ยี่สิบกว่า
เออ
ป๊า
ไปดึงสดสนิไปถือใบดีใบดอยเพื่อนแล้วจะดวงบ่
แล้วแต่ดวงแม่เอ๋ย
เออ
แบบจับส้นนั่น
แม่แม่นเออเฮ็ดมาลงลวงสัตว์ละ
มียังผักกับคงกับข้าว
อืมไก่เออมาหลอกเออลวกอยู่เออ
อีแม่ก็ถามแหน่กว่าเรื่องลูกเขยนั่น ตอนที่ลูกเขยบ่อยู่นั่น ถาม ถามนำลูกสาวนั่นเรื่องลูกเขยน่ะ
ถามหาแม่แม่
ถาม
ถ้าวันนี้ก็แม่ละ
อ้าว อยากถามแนวใดก็ถามเรื่องลูกเขยนั่น
เออลามื้อใดทำไมมื้อสิกลับแล้วบ่อันลูกเคยนะ
ล่ะ เพิ่นว่าอยากผูกแขนชาวลอยเลวว่าอยากกลับ
โอ้ยอยู่แค่นี้ก่อน
อืม
วันที่สองวันที่สาม
แม่เขาเจ้าเซิงอิ่มแล้ว
โดย แม่นครับมันก็สิอิ่มได้หลายมื้อเติบ
อืม
ยังบ่อิ่มปานใดนะแม่เรื่องเชิงนะเรื่องหนึ่ง
โดย แม่น บ่อิ่มก็ แม่น
แม่
บ่อิ่มก็
แม่ลองถามดู
เป็นเรื่องที่หนึ่งเลยนะ
ไผเป็นไผเป็นคนเซิง
อันนั้นก็ลูกสาวว่าอะไรเขาว่าคำมันบ่เชิงแต่เขาเชิงเอง
วันไหนมันขี้เกียจเชิงลูกก็เชิงมันแม่โอ้
ก็มีเฉยๆก็เชิงเองว่า
จ้า
มันบ่ผันบ่เพื่อกับผันเอง
แน่นอนค่ะขึ้นเองอย่าลืมนะคุณแม่หนู
โดย โดยโดย
เออ
นะผ่านนรกสวรรค์มาหมดแล้ว
โดยโดยโดยแม่
อืม
เออ
ก็จะเป็นบทเรียนสาธุ
คุณแม่เคยไปคุณลูกเคยไปขายพรมดำมาแล้วค่ะ
อืม
โดยแม่แม่
แม่ลูกสาวน่ะเคยเจอ อั่น คืนหนึ่งซาวห้าคน
ปาด
อ้าว ก็ถามลูกสาวตั่ว
แม่เพื่อละแปดคนกับพ่อ
<chuckles>
บ่
แบบใดมันเข้ามาแบบใดแปดน่ะ
อันนี้คืออันนี้ตอนไม่ได้ไปขายอันนี้ตอนปอนเป็น
ขึ้นลงขึ้นลงบ่
เป็นสาว
ตอนมาเที่ยวอยู่โคราช
โอ
อืม
อืม้ตอนแรกก็ไปกับผู้ชายแหละสองคนไม่รู้ว่ามันไปนัดเพื่อนมาตอนไหน
โดย โดยโดย
อืม
เออมันมันมันมีเพื่อน
เออมันมาลุมเดินล้อมเลย
โดยเรียวไปทางหน้าหลังมีเบิด
แม่นจ้า
<laughs>
กระเทยนั่งชิวันมาขาคุณแม่ คุณแม่มาทางหลังมันคนแม่
อันมือไปใช่กับพ่อ
จ้าทางนี้ค่ะทางนี้คุณแม่ทางนี้คุณแม่โอ้
แปด
กลัวไปแค่กับเสียผิดบ่เสีย
โอ๊ย
วางว่ากลัวไปแค่จะถึงปัดตอง
แปด แปดคน
แต่ว่าแปดคนก็กลัวไปวางนั้นก็พอแล้วเนาะ
โอ้ ย โพดโพเนาะ
เนี่ยเออ เออ เออ เดินจ่าเนาะแปดคนป้าแปดป้า
จะแม่นซาด
สิบก็ได้
อีแม่ได้แหงบ่แม่
ก็เราเกิดมาเพื่อโคยแม่ต้องหากิน
แม่นะแหง
<coughs>
นะแม่
แม่นะแหงปันหกคนเดือนสี่
ก่อนเราจะไม่เห็นโลกใบนี้ ก่อนเราจะได้ไม่ได้อยู่โลกใบนี้เราต้องกินโคยก่อน
โดย โดย ไปจากว่าเดี๋ยวขยะบ่ แต่ตายไปไปบริเหตุกองบุญจะคุยจะเสียบ่มีการเหตุกองบุญนะแล้ว
นี่อย่างมากก็ปิ้งไก่ใส่หัวโลง
โดยได้
ไม่ได้ปิ้งโคยนะแม่
เออ เมื่อเมื่อใครว่าสิตีคุยจะมาลงไปกิน อะไร
ในสายเราอยู่ไสเดี๋ยวนี้นะ
เข้าห้องน้ำยังอาบน้ำ
กินงัวจ้ะ
โอ้ แค่นั้น ตีหัวกันแม่
กินงัวค่ะ
โดย
คุณแม่มันคือหยุ่งกันแท้
จะแล้วมันก็
มันสิดึงขึ้นเด้อ
มันก็ที่บอกคือแล้วมันอยู่กับบทใหญ่
เขินเขินต้องสร้างทั้งลุ่มนะก่อน
ใจออกเป็นปล่อยไฟปล่อยมาเออ
ใจหน่อยเนาะ ใจใจใจ
ใจออกเป็นปล่อยไฟปล่อยมัน
สร้างออกก่อนแม่
อืมมาแล้วจ้ะ อันนั้นเป็นปล่อยไฟปล่อยมันมันจะสิเป็นแค่ที่มันก็บอกคือมันก็มันก็ปาน
มันสิของกันนะฮะนะ
ปานหมอนหนึ่งคือไปได้แล้ว อากาศใจ
หาอะไรมันเป็น
มันจะคือ จะถอดถอดเป็นขึ้นขึ้น
ไปหามัน
อืมน่าจะ
เพิ่นเป่าลูกโป่งเป่าอิหยังเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
เออ
พี่น้องเราแวะมาพี่น้อง
แมน
เราก็สิมากินพู้น โอ้ยทางนั้นก็เอิ้นทางนี้ก็ชวนจักสิไปทางใด
เออ มือกินจะกินได้ใช้ได้หยาบ่
<coughs> อิหยังอันนี้
นี่ มันจะได้มานี่ไง
แนวใดวะ มันได้แล้วแล้ว
มันจะสึกหรือบ่ สับสนกันจะได้ ก็ติดกันนะ
เออก็ต้องจับ
อีแม่
โดย
เป็นจั่งใด อั่น ลูกเขย อั่น กับลูกสาวน่ะเหมาะสมกันบ่อีแม่ว่า
เหมาะนะแม่ว่า
เหมาะบ่
โดยมานั่งไก่กันเมื่อนั้นแม่ลำเออ
น่ะ อืม
ปานันกินแต่
อื
ปากแปรกันเลย
ม อืม ฝ้าแต่งมาพู้นน่ะ
เออ
ปากหวานหวานนะแม่
บริวารนะบริแม่กระลำเบิ่งเมื่อนั้นมานั่งไก่กันเลยเออ
เออ
จุ่มเป็น
คุณแม่อยากเขาจะ
เป็นครู
คุณแม่อยาก <laughs>
ว่าปลายก็ถือว่าอยากเลยแล้วแม่ก็
<coughs>
แอนมันก็จะดึงขึ้นแล้วมันจะเป็นปล่อยไปปล่อยมัน
เอ้า ลูกโป่งสิแตกแล้วเนาะ จะเป็นลมเดะ
อยู่เพื่อนได้กินอยู่บ่มีใครเป้าให้ได้จังไดครับนั่นน่ะ
เอ้า พากันกินหยังซั้นนี่นะ เฮ็ดหยังกิน
เกี่ยวมันผัดผัดข้าว
โอ๊ย
ผัดข้าวกับลวกลูกชิ้น
อืม
กับอันเห็ดอันตาเป็ด
อืม ตาเป็น
อันนี้ผู้ใดมาใครก็คือว่าแล้วใครกินไปมันเนาะ
โอ้ยขำ
แม่
แม่น
ปีใหม่นะฮะ
ต้องชี้ก็กินของเขา
<coughs> ไปนั่นแหละผู้ชายอำมาลานะ เลาแล้วแล้วเดี๋ยวนี้
อยู่ในเจนี่ว่าเราอ่ะ
เออ เลาออกมาพี้แหน่
เออ
มาเฮ็ดเวียกช่วยเจ้นี่
พวกเราเลยยิงกันแม่
<laughs> ให้เลามาเฮ็ดเวียกช่วยเมียเลาแหน่นี่
สวัสดียังต่ออยู่ใน
ไสแหละ
เอามาเด็ดน้ำแข็งคนแน่วะที
เจ แมนอยู่แต่เจ
เลาซื้อ เลาซื้อหยังเกาะนะ บ่าวเสือออกมาพี้เด้อ
เออคือ
ออกมาช่วยเมียเจ้าแหน่นี่
คือข้างล่างน้ำกับของเนาะเสือใจละไอ้คือเสืออยู่วะ
แม่
เดี๋ยว
เวลากินน่ะกินคือเสือ แบบฟัดอย่างเดียวหั้นเดะแม่
เออ
ก็เบิ่งนำก่อนนั่นลูกสาวเจ้าน่ะ
แม่น
สภาพนะ จะทรุดโทรมเบิดแหละ
ดู
โอ๊ย <coughs> สิทันกินในสาย
ตัวสิเมื่อย
เออ เขากำลังสิกิน กูก็สิเมือแล้ว
เราต้องกันไม่ชอบมัน มันก็เละไปกินข้าวเที่ยง
โอ้ย
งกงกงกอยู่
มาส่องเบิ่งทางนี้ว่าเป็นแนวใดเมื่อก่อนเมื่อก่อน
ทางนี้ก็กินลูกชิ้น
อีกแป๊บหนึ่ง
ว่าจะกินง่ายๆลูกชิ้นกับข้าวผัดแค่นี้นางอำมาลาภาวาสั่งเป็ดสั่งไก่มาอีก เป็ดชี่โต
โอ้ก็กินเบิดคืนนะเจ๊
ได้ข้าวนางก็ไปชวนหมู่มาอีกจักหมู่ทั้งไหนว่ามาจักสามสี่คนวันนี้ว่า
เนาะเขาสิว่างมาอยู่บ่เด้
นะ
เขาก็รับปากไปชื่อว่าจัก
อืม
เราก็กินของเรา
แม่เห็นอยู่บ่ลูกเขยน่ะ
เห็นจะหน่อยจะลงมาหลังเหรอ
เขาบ้านกินบ่
ยังเขายังย่างอึกกระทึกอยู่
เอ้ามันมันคือเป็นคลื่นแล้วนี่ฮะมันคลื่นลมบ่นั่นน่ะมืดหมอกมาเลยนะ
นั่นแหละจะว่าเป็นคลื่นบางอย่าง
น่ะเป็นคลื่นมาบ่ได้น่ะ
เนาะ
โอ้ยหยก
เนาะ
เออ
มันคลื่นลมมันคลื่นยังเป็นหมอกมาเลย
อย่ามันสิลมแห้ง อย่าแล้วผม
เนาะ
อย่ามันสิลมแห้งคนสิตก
คุณบ่ค่อยเห็นปกติถ้าเป็นคลื่นแบบนี้นะลมเนาะ
บ่แล้วเออลมมาแล้วแต่ว่ามันสูงขึ้นมาเด้
อืม
อย่ามัน
เห็นบ่
ลมลมลม
ถ้าลมแบบ
อืม
อียามฝนน่ะคันแดงๆเป็นคลื่นมาแบบลมแห้ง
เอฟซี หลายคนก็กำลังแบบว่าฟินกำลังอินบ่าวเสือเหมาะสมกันดีกับเจ๊อำมาลาคนที่มามื้อหวยออกน่ะไม่ปลื้มว่าซั้น
แม่แต่ว่ามันลมเลย
<laughs> ว้ายพี่น้องอย่าไปว่าจั่งซั้นได้
แต่ฉันมักคนนั่นจ้ะ
นั่นข้อยบอกไว้แล้วข้อยตอบคอมเมนต์เจ้าไปแล้วว่านางอำมาลาน่ะมักคนนั้น
เออ
ซุมเจ้าสิว่าแนวใดซั้นนะ
นะแต่กระทั่งได้กิน
แต่ว่า
ดูท่าทางเขาครัวจะใหญ่
พี่น้อง <laughs> แต่แต่ว่านางก็คนที่นางมักน่ะนางสิบ่ได้ดอกอืมนางสิบ่ค่อยได้ดอก
พอมันก็เล่นโตเล่นโตแต่มันก็กล้ามาหาชื่อว่าเติบหนึ่งเด้อล่ะ
นางก็มีใจนางมีใจ
โดย
แต่นางก็บ่ทันร้อย
ยังบ่ทันบางแปดสิบบ่
ยังบ่ทันฮอดแหมแปดสิบเนาะประมาณสี่สิบหกสิบนี่แหละ
ยังกินย่านๆกระเทยบอก
บ่ย้านดอกคันย้านเธอบ่มาอืม
แม่น
เธอแค่แบบว่า
คนน่ะก็ใจเต็ม
ฟอร์มหั้นนะเจ้เขาฟอร์มน่ะเข้าใจอยู่
ลินโตสิ
เออเล่นโต
ใจเต็มร้อยจังมาได้คนฮะนะอืม
เล่นโตผัดทางนี้ผัดเว้าเว้าหวานนำบ่เป็นเด้
เออ
เวลาสิคุยกันก็ได้
แม่น
อืม
โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันคือกล่องอยู่ที่เป็นข้างนอก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเนี่ย
โอ๊ยตื่นสองเทื่อแล้ว
ตื่นแม่นมาได้กับมาได้ตื่นเลย
เนาะ
แม่น
เจ้ไปเอิ้นเลาลงมานะข้อยสิถ่ายคลิปแล้วข้อยสิเมือนี่ให้ เอฟ ซี ได้เห็นหน้าเลาแหน่
แม่น
ไปกันถามมาจากมือถามเขาอันนั้น
ถามหยังอะทางพี่เด้อ
เมื่อไหร่ที่
ประตูนี้เลาย่างไปพู้นแหละหนุ่มตี๋กับหนุ่มแว่นพี่น้องเอ้ยกับหนุ่มเซอร์เซอร์บ้านบ้านนางอำมาลาคิดยากอยู่เดะนี่จักนางสิเลือกไผ
แม่น
นางบอกว่านางสิเอาเบิดสอง
บางทีถิ่มผู้นี้ก็สิได้ผู้นั้นเนาะบางทีถิ่มผู้นั้นก็สิได้ผู้นี้เลย
อืม
ใจอยากได้
ใจดี คิดแหวเนื้อแหวใต้
ทั้งสอง
พ่ออยากให้ทำให้ใช่ไหม
อืม <laughs> ว่าไงอะ <chuckles> นี่ก็คือรางวัลพี่น้องสิจับมื้อแลงนี้
เออ
จากแมลงนี้ค่ะ
ถึงแล้ววันเธอ
มานั่งพี่นั่งก่อนคุณแม่เดี๋ยวจะไปหาน้ำหาท่ามาให้กินก่อน
โดย
อ๊าด แต่หัวจนเมื่อย หาก็คิดเห็นว่าสิเอาน้ำ
พี่แล้วมาปิ้งเป็ด
ฮะ
มาดิพี่น้องจะเปิดบ่เปิดเด้อ
พี่น้องสงสัยเลาย้านเราบ่จัก เลาย่างหนีพี่น้องป้องปาย หือ เลาเข้าห้องน้ำ ข้อยบ่ไปเด้อ หั้นแหละพี่น้องเอ้ย เราอยากบอกให้รู้ไว้ว่านางอำมาลาน่ะเพิ่นมักบ่าว มักบ่าววง อืม แต่ว่าบ่าววงก็ แม่กู รู้ว่าผู้ชายสิออกมานางก็ไปแต่งหน้าเลยทางนี้ครับพี่น้อง ช็อตฟีล พี่น้อง ช็อตฟีลพี่น้อง แม่ฉัน รู้ว่าผู้ชายสิย่างออกมานางก็ไปแต่งหน้าทันที <laughs> อ้าว ผู้ชายสิออกมานางก็ไปแต่งหน้าตั่ว
แม่น
อืม
จ้าคุณแม่ค่ะ อย่าเฮ็ด
<laughs> สรุปแล้วแทนที่อั่นแม่สิมาหัวลูกสาว ลูกสาวมาหัวแม่บาดนี้ <coughs> หั้นแหละพี่น้องนางน่ะมักบ่าววง
น่ะ จากคนเราก็เป็นคู่กันจังซี่
อืม โอ๊ย คู่ล่มแม่เอ้ย
อ่ะดอกของผลมาจาก
อืม มันบ่มีดอก
ออกมาได้เสือลมมาลงมา
บ่มีดอกฝนน่ะแม่ แม่เปิดน้ำให้ลูกแหน่ ลูกสิกินน้ำ โดยขอบใจแม่ นางน่ะมักบ่าวนั่น
เนาะ
บ่าวนักศึกษาปีสี่
เออ หน้าตาดีผม
บัด บัดผู้นี้นางผัดสี่ซื่อซื่อพี่น้อง อุ๊ย
โอ้ยเอาเอาแล้วอุ้ยมามาทันตื่น
เทียแต่แตก
เออ เออ เดี๋ยวนะมันมี มีใส่ลายทาง ทางยามลายบอก
อืม
ที่บอกว่าบนนั่นบนนี้เป็นบ้าอยู่กับเจ้า
อืม
แม่เลยนะหยิบแม่บวก
พี่น้องเอิ้นมาเลาก็บ่มาพี่น้อง
ไม่ใช่หรอก
อ้าว
ช่วยย่างออกแล้ว
คนที่บ่ชอบกูมันก็สมน้ำหน้ากูเลยแหละคันแนวนี้ อุตส่าห์ว่าสิมาถ่ายคลิปเลา
มันย่างไปใส่
จัก เอิ้นมาก็บ่มาพี่น้องเอย คนที่สมน้ำหน้ากูเขาแฮ่งก็สิสมน้ำหน้ากูตื้มแหล้วคันแนวนี้ เขาแฮ่งก็บอกว่าให้ ให้อั่น อั่นอยู่เป็นการส่วนตัวแหน่อย่าไปวุ่นวายเขาหลายว่าซั้น อำมาลากับผัวน่ะว่าซั้น
คือว่าย่างไปย่างไปแล้วเจอบอกเพิ่นนอนนอน
เลาเป็นคนบ่มักเว้าดอก
เออเราคนบ่แววปานใดเบิ่ง
อืม บ่คืออั่นบ่าววงนะโอ๊ย
อือ
สบายดี อู๊ย เนาะพู้นน่ะพี่น้องป้องปายเพื่อเลาสิเสด็จได้เนาะ
เออสบายดี
แล้วเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้เบาะ เจ๊อำมาลาแบบจัดหนักเจ้าหลายโพดบ่เดี๋ยวนี้
แต่งกินซอยเพิ่น
โอ
อ๋อ
คั่วเป็ดซ้อยเพิ่น
คั่วเป็ด
เออ
แม่น
อืม
คั่วเป็ดเฮ็ด
เพิ่น
เออ
แปลงเป็ด
เพิ่นมักเฮ็ดกินเนาะ
แม่นอยู่แถวแถวเวียงก็เคยกินเนาะ
แม่น
อยู่พู้นบ่สู้เฮ็ด
แม่ครอบครัวเขาเจ้านี่ แม่ ว่าแล้วก็ครอบครัวเขาเจ้านี่เขาเจ้าเฮ็ดกินเป็นเบิดคุคน
แม่
มีแต่เรานี่ล่ะมาเราบ่ได้เฮ็ดหยัง นั่งเฉยเรานี่
เอาว่าเออ
<laughs> มาท่ากินอย่างเดียว
ได้
โอ้ สิพากันกินเป็ดบ่ แวะมาเล่นนำ
โดย
เออพากัน
แวะมาเล่นเดี๋ยวก็เมือดอก
บอกว่าเขาเลยว่า
เพิ่นผัดเพิ่นผัดชวนมา
นอน
อั่น กินอยู่พี้มื้อแลง โอ๊ย บ่ได้มาดอก
หนาวหนาวจ้ะ
อือ เจิดแต่เจิดเหนื่อย
แม่ก็ไม่กินน้ำแม่
โหน
โอ้เขาให้เฮ็ดเพียงค่า
บ่ อั่น มื้อแลงน่ะสิ มาช็อตฟีลอีกทางหลังนี่ก็เนาะ บ่ ว่าแนวใดเกาะ
โอ้ยมาแล้วอะไรจะเซิงกันข้ามปีนะ
อืม
นั่นคือครัวได้แล้วก็
อื้อกัดหูอีกพี่น้อง อื้อ เออ โอ๊ย อุ๊ย
คุณแม่อยากบอกคุณแม่
อืม อืม
เดี๋ยวแบ่งให้กินคนละครึ่ง
เออเขาว่า
โอ๊ย แม่
เขาว่าขึ้นความอยากคะแนนกับปฏิเสธเราก็อยากอยู่
หัวเจ้าสิมาคุณแม่นะโปะแป้ง <laughs> ไปโปะแป้งอยู่หลังบ้าน
ก็เตรียมพร้อมคือกันเดะแม่ก็ดาย
เตรียมพร้อมยัง
จะเอาน้ำดำ
อืม
หืม
เนาะ
อืม
น้ำดำให้น้ำขาว
เป็นแนวแบบนั้น
เออ
น้ำโค้กพี่แม่ เลาบ่แม่นนางเอก บ่กินนะ สำ สำหรับนางเอกน้ำส้มนะ
บ่
แม่น แม่นบ่เพิ่นถามว่าน้ำอะไร น้ำส้มค่ะ พู้นเมือแล้ว เออ ๆ ตามเมือ
มันเมื่อมันมาใหม่บอกนะ
เออ สิมากินอยู่พู้นมันก็สิมากินอยู่พี้ แม่บางทีเราก็มากินอยู่พู้นเราก็มากินอยู่พี้ติ
เออ
โดย
เนาะแม่
มีโม
พากันมาพี่แหละ
แน่
และ
มากินอยู่พี่เป็นม่วนนำกัน
โอ๊ย
โดยโดยไปกินก็ได้
มากัด
<laughs>
ก็ไม่ได้มีหมู่นะก็มีแต่คนเงิน
อื
แล้วก็หมู่มาแต่กรุงเทพ
ม
เป็นคนหมกหมู่
หมู่เอ้ยโอ้หมู่หมู่บอกแก้วเด้แก้วกับเอ้ยมา
ฟังสิบอกนะ
อ่ะคุณแม่ฉันหนูหนูไม่กินหนูกินเบียร์
อ๋อ
พี่น้อง ดูปู่ เขาบอกว่าเซิงยามกลางวันเด้อ
อุ้ยอหย่าง
หัวงอก <laughs>
ไอ้เสียงยามใดสาเรื่องมันชินบ่
ยามกลางคืนผู้ใดสิไปเซิงยามกลางวัน แน่นอนแหละนะหัวงอกนะ
กลางเว้นมันก็บ่เห็นหูกลางคืนก็บ่เห็นหูเห็นเนือง
อืม
สิเลือกเนาะแม่เนาะ
โอ้ย
อยากเนาะ
แม่นเลย
เออ
แม่เวลาอยากเป็นแนวใดแม่ น้ำลายเหยแบบยืดๆอยู่บ่
อยู่บ่ได้กินบ่เป็นนี่มันยามอยาก
เนาะ
น้ำลายเหียนะ
คือมาบ่อนบ่แม่เนาะน้ำลาย
แม่น
น้ำลายฟูมปาก
เฮ้ยคือมาบ่อน
น้ำลายเหียน้ำลายเหือเนี่ย
น้ำลายฟูมปากคือหมาว้อนี่บ่ โอ๊ยเนาะ <chuckles> คือจะว่าเห็นในคลิปนะบ่เจ้คือมาใช้งานเจ้ากะด้อกะเดี้ยแท้บ่ โพดโพเนาะ
เราว่าสิให้มาอีกอยู่บ่แบบนี้แล้ว
อืม สู้ เลาสู้อยู่ เบิ่งเลาก็ได้ เลาสู้อยู่ใด
ก็ไม่รู้สำหรับฉันก็เอออยู่ได้ก็อยู่ไปอยู่ไม่ได้ก็กลับบ้าน
อ้าว
go home
ป๊าด แต่นางบ่ได้แคร์ผู้ชายเลยเดะพี่น้องเดี๋ยวนี้นะ
ฉันมีหลายตัวเลือกเธอ
อ้ายะโอ๊ย อืม เจ็บจี๊ด
ต้องเข้าใจนะ
อืม หลายตัวเลือก ช่วงนี้ว่าซั้นซะ
ใช่
ฮอต
บางบางบางช่วงก็ไม่มีนะเงียบอิบซิม
อืม แล้วแต่ช่วงนี้น่ะ
มันมาเป็นช่วงๆพี่น้องบางบางช่วงก็มีการมามาหลอกเออ
อื มๆ
บางช่วงก็มาจู่โจม
อืม
อืม
บางช่วงก็กีไม่ว่างเลยค่ะอืม
อ่า
<laughs> ถ้ากีพูดได้มันจะบอกว่าพักกูเถอะ <laughs> กูขอพักเถอะ <chuckles> สิประมาณนี้พี่น้อง สาครมันเมื่อแล้วเมื่อกี้นะ
อากาศเป็นใจนะคุณเราต้องเปิดแอร์เนาะเนาะ
เนาะ ป๊าด โตอีแม่
เราไปนอนแอร์แล้วบ่บ่ได้ได้นอนแล้วบ่เปิดแอร์
อืมบ้านเราก็มีแอร์ตั้งแต่มาก็ไม่ได้เปิด
แม่มันเบียดอากาศเย็น
วันไหนเอากันบ่อยๆก็เปิดมันร้อนแม่
เออมันมีอะไรใครย่อยบ่แม่
<laughs> วันไหน วันไหนเอากันนัก <coughs> อย่าสุมาเว้าคือว่าบ่แคร์เขา มันเขาเมือเพิ่นสิแล่นตามก้นต้อยๆเมือฮอดเวียงพู้นเด้อหั้น อืม
บัดนี้สิไปขึ้นสนามบินแล้ว
เพิ่นสิฉันไปก่อนเด้อ บัดสิว่า อืม อีอำมาลาตามหาผัว ปัดสิว่าอีกแล้ว เนาะพี่น้อง
บ่ไปส่งเจ้าฮอดสวรรค์เลย
ก็ต้องปั้น
ว่าสิไปเที่ยวเวียงกับเจ้า
อืม
มันเป็นลงว่าไปตามหาเขาก็เราคือ
เออเออเอาไอ้
แบบนี้ปัง
หวย
อ้าว เอฟ ซี ก็แซวมาอยู่เดะ อยากให้อำมาลาน่ะเมือเยี่ยมย่า มาหา มากราบย่า พอไปบ่ มึงเป็นไผอีนี่ <laughs>
คนบ้านนอกบ่
ข้อยหมู่บ่เสือ ข้อยก็หมู่บ่เสือ
เออ เป็นหมู่บ่
มาจะ
แล้วเราบ่ได้
มาจากที่ไหนบ่คนบ้านนอก
เออ
เออ <chuckles> ของโจกเจกเจกไปพี่น้อง
เอ็นโอเคทะเล
โอ๊ยเนาะ เออ จักสิเป็นสภาพใดโลด
กูไม่ชอบกับคนบ้านนอกเขาจะว่า
อืม
มึงมาจากที่ไหนมาที่นั่น
<chuckles>
เออ อันพ่อแม่น่ะยังพร้อมเพรียงมันบ่ พ่อแม่ยังบ่สองบ่
แม่น
โอ้
เพิ่นกินบำนาญเพิ่นอยู่เรือนน่ะ
อืม <coughs> หกสิบกว่าบ่
แม่น หกสิบสอง พ่อเจ็ดสิบปลาย
โอ้พ่อแก่กว่าเนาะ
อ๋อ
ถามคุณแม่ถามถามหน่อยเร็วๆมีพี่น้องกี่คน
เจ้าอายุเท่าใดแหละ
สามสิบห้า
เคยได้เมียหรือเคยได้ผัวถาม
ส่ำกันกับข้อย
<laughs> อันเอื้อน้องอยู่นำกันจักคน
มีอ้ายสองคนสร้างครอบครัวแล้ว
อ้ายไหน
ข้อยเป็นผู้หล้า
อื
มีครอบครัวหมดแล้ว
สามสามคนเบิดเอื้อน้องน่ะ
ม
แม่น ทั้งหมดสามสาม
โอ้ชายเบิด
สาม
โอ้
โอ้ ผู้ชายเบิด
เออแล้วเป็นผู้หละ
แม่น
อืม
เคยมีครอบครัวไหมเคยมีแฟนไหม
เออหากเคยสร้างครอบครัว
แม่ย่ารับได้สะใภ้กะเทย
ยังบ่ได้สร้างครอบครัวจักเทื่อบ่ เออ ก็เลยว่า
อ้าวกำลังสร้างอยู่นี่นะแม่
โดนแล้วว่าบ่แล้วแต่ก่อนนะว่า
เออ
อืมถามแต่ครั้งก่อน
ยันเป็นพ่อห้างเนาะ
อืม
เอออย่าเตือพอห้างพอ
แม่ ยันพ่อห้างเมียปลาแล้วมาหากระเทยเนาะ
อืม มัน อ <laughs>
อย่าเตือเป็นพอกับห้างผู้สาวตัวผู้สาวตบเอาแล้วก็
อืม
แล้วก็จะถามไปละเอียด
อย่ากลัวคุณแม่ดิ อย่ากลัวอันเพิ่นเรามาหลักสักพักแล้ว
มาแต่งหน้า <laughs>
แล้วด่าลูกลูก
มาลักแต่งหน้า <laughs> นะ
แล้วจ้า
นะ <laughs>
แล้วก็จีบหยอดแล้วเนี่ยเรามีแหง โอ้ยเต้นนี่บนขึ้นสอดแจ้งนี่นะ
แล้วโอ้ย
เออ
บ่ได้เบื่อได้เบื่อบ่
แต่หูจักกุ้มนี่นะสอดแจ้งแล้วตะกี้เราสิได้ออกจากเครื่องบอก
อืม
มื้อแลงก็มาเต้นนำกันแหละ
มื้อละที่ โดยฟังเบิ่ง
เต้น เต้นพู้นแหละ
แม่น มื้อ
วันเกิดอำมาลาซอดแจ้งจนเจ็ดโมงเช้ายังบ่ได้หยุด
แม่น
อู๊ย อีแม่
ก็แม่เท่นจิตเวนคือจะว่า
โพดโพ
ก็พนพากันมาแต่เช้าก็ว่ามาแต่บุญบ่เขาบ่มาแต่งงาน
<laughs>
ก็เด็กก็ดอก
เต้นแท้เต้นว่าเต้นบ่ได้นั่งอีหลีใด
แม่เท่น อืม แม่นแม่เท่นค่ะ ทำเพิ่นมานั้นไปตามอยู่แจ้งๆครับไปงานนั้นแจ้งบ่ได้มากลางคืนจักเทื่อ
แม่ เราก็สิได้กลับก่อน
โดยโดย
บาดนี้นะ เดี๋ยวมันสิอั่น
เดี๋ยวได้กลับ
เดี๋ยวมันท่าเราเฮิงมันสิอันนั้นอีก
แม่นมันเพิ่นเมื่อก่อนแล้วเนาะ
ไปขอบใจหลายหลาย
เบิ่งเบิ่งโตกินกันพูดแล้วก็มาใหม่ไหม
แม่นโดย
เดี๋ยวจั่งมาเนาะแม่เนาะ มืดมืดพู้นแหละจั่งมา
มาเจาะเบิ่ง
มาจอบเบิ่ง
แม่นจะสิบ่มีไผ
เนาะ
จักแหละ ไม่แน่นะ
แต่ว่า
บ้านหลังนี้นะ
เออมันมันบ่เคยขาดแต่ก็ว่าเป็นงานอีกงานนอกจบงานนะ
แล้วก็มีแต่ เขาอ้ายแก้วกับเอื้อยเลาอ้ายเคยนะ
จริงๆก็ไม่อยากให้นานเพราะเราไม่มีเวลาเซิงข้ามปีนะ
มันจะกลายไกลล่าบ่
อ่ะแสดงความหวานก่อนก่อนจากลานี่หวานกันหน่อยดู
โอ้ย
หวาน
อืมไปหอมแก้มไปเบิ่งให้
ปกติเราก็หวานเนาะ
โอ้ย โอ้ยอ่ะอ่ะอืมโอ้ย <laughs> แม่
ขึ้นเงื่อนปั๊บ
แม่
ไปหอมเลย
ลูกสาวอีแม่มาไว้เลยเด้อ
ไปหอมเลย
โพดอะไรแม่เอ้ย
กัดกินแล้ว
ส่วนเข่าห้องบาทนี้ บ่ไหวแม่ไปแม่ เมื่อแม่ หรือว่าแม่จะกินลูกเขยบ่
บ่แม่นั่น
<laughs> แม่ก็สอดฟิวพ่อแม่ได้เดี๋ยวนี้นะ เมื่อก่อนพี่น้องเดี๋ยวแรงมาใหม่